เนะแสนห้าค่ะแสนห้า
แสนห้า
เฮ้ยแสนห้าเลยเหรอ
โอ้ย of course
เดี๋ยวสิบปีที่แล้วแสนห้าคือแสนห้าค่ะกับแบบที่กูใช้ตอนนี้ที่กูให้มึงดู
สิบปีที่แล้วแสนห้าเลยเหรอ
อันไหนแบบไหน
เดินออกมาได้เลยเหรอ
พีคไปหยุดหยุดนมลูกโป่งน้ำคือนมปลอม
จับทางเนี้ยแม่งก็ดันไปทางนี้ พอจับนี้แม่งก็ดิ่นมาทางนี้ก็คือลูกโป่งน้ำต้องแดงต้องแดง
เออใช่ใช่ อุ้ยพอดี
ช่วงตอบคำถาม
อี
โอ้ยเสีย feel มากเลยอ่ะ เปิดรายการ
ถึงยัง
นัดใครอ่ะ
ช่างเถอะ
อ๋อเฮ้ยอันนี้บ้าเจ็บหลังมากเลย
อ่ะ ไหนเล่าซิ ไหนเล่าซิ
เจ็บหลังมากเลย
เปิดรายการช่วง ตอบคำถามค่ะ
มาตอบ
การที่เราตอบเนี่ยเราอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าพวกเราอ่ะได้มีการอ่านคอมเมนต์จริงๆและมันมีคำถามส่งมาหาพวกเราเยอะมากทั้งในการคอมเมนต์ในการ ดี เอ็ม ในการในการส่งเข้ามาในเพจของเราจะบอกว่าจริงๆถ้าสมมติว่าบางคำถามอะถ้าเกิดรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ไม่สะดวกใจที่จะพิมพ์มาในคอมเมนต์เนี่ยสามารถ direct มาหาเราได้นะคะในแฟนเพจของเรา
แต่คอมเมนต์ชอบคอมเมนต์มากๆชอบคอมเมนต์เยอะ
ชอบคอมเมนต์มากๆจริงๆสนุกมากเวลาอ่านคอมเมนต์ทุกคนเพราะพวกเราอ่านกันจริงๆแล้วก็มีการแบบแคปมาให้กันและกันดูนะคะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแต่ละแต่ละคนมีคำถามเยอะมากๆมาเรื่องตอบคำถามดีกว่านะคะเราจะคัดคำถามมาในเรื่องที่แบบว่ามีคนมาถามเราเยอะๆมันเยอะ
ๆจะเริ่มจากคลิปไหน
นี่ไงเริ่มจากคลิปคลิปนม
เอานมนะ
อยากรู้ราคาซิลิโคนอะไรและทำที่ไหน
ทรงก่อนเลยไหม
ราคา
ส่งก่อนเลยส่งก่อนเลย
อ่ะ
ทรง
ทรงกลม
ไล่มา
หยดน้ำ
หยดน้ำค่ะ
ซิลิโคนโมติว่าค่ะ
อะไรก็ไม่รู้
เมนเทอร์ค่ะเมนเทอร์อะไร
อ่ะเมนเทอร์กูเมนเทอร์มั่งราคา
เออ เออ
แล้วทำไมอยู่ดีมึงรู้
กูคิดว่าของกูน่าจะเมนเทอร์
ราคาอันนี้กูไม่รู้เพราะว่ากูได้ทำแบบเหมือนสปอนเซอร์เพราะว่าเขา
อ๋อ
อ๋อ
อยากเหมือนแบบให้มีถ่ายอะไรอย่างนี้
ถ่ายนมเหรอ
ไม่เขาไม่ได้ถ่ายแบบมึง
ถ่ายเห็นหัวนมปะ
ผีอย่าเถื่อนได้ป่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะ
โอเคโอเค เนะแสนห้าค่ะแสนห้า
แสนห้า
เฮ้ยแสนห้าเลยเหรอ
โอ้ย of course
เดี๋ยวสิบปีที่แล้วแสนห้าคือแสนห้าค่ะ
สิบปีที่แล้วแสนห้าเลยเหรอ
เอ่อเป็นคนแบบหยดน้ำนะคะ แล้วก็
มึงกูก็หยดน้ำแล้วกูอะสิบปีหลังจากมึงนะ
แต่ไม่รู้ว่าแต่ไม่
เท่าไหร่
แสนสี่
นี่เสียเงินเหรอ
อ่ะเสียสิ
โอ้ เพราะฉะนั้นพวกเราเป็นพวกเสียเงินก็เลยไม่ได้บอกว่าที่ไหน พี่ปายบอกได้ว่าที่ไหนบอกเลยค่ะ
ของพี่ปายคือ เอส แอล ซี ค่ะแต่ว่าจะบอกว่าแต่ละคนอะทำมาเราทำที่นี่ดีเนี่ยอาจจะทำไม่ดีก็ได้แล้วแต่วิจารณญาณ
ใช่ เนะที่ไม่บอก ไม่ใช่ว่าไม่อยากบอก แต่ของกูนมเบี้ยวอยู่อย่ารู้เลย
ทำนมแล้วนมชาไหมแล้วนานแค่ไหนจะเหมือนเดิมมึงกูชอบมากคำถามเนี้ยมันมีคนที่เคยชาไปตอบให้ด้วย
เอาเหรอ
จริง กูเห็น
คือเราไม่ชา
ชานี่ คือแบบไหนวะ คือของกูอ่ะมันไม่ได้ถึงขั้นที่แบบไร้ความรู้สึกแน่นอน แต่รู้สึกว่ามันแบบหนึบหนึบหนับหนับขึ้นอ่ะมึง คือมันไม่แบบ
นึกว่าเคี้ยวหมากฝรั่ง
คือคืออย่างนี้ คือเวลามึงเรียนวิทยาศาสตร์อะ inert อะหรือแรงเฉื่อยอะ
อ๋อ
มึงเข้าใจปะกูรู้สึกเหมือนมันประมาณคำนั้นน่ะ
เออ
คือความรู้สึกยังมีแต่มันแบบ
มันเฉื่อย
มันมันเฉื่อย
มันหนืดขึ้น
มันหนืดหนืดจริงๆใช่ใช่ใช่
แปลว่าการนวดช่วยได้แต่ของเราอ่ะมันมันรู้สึกชาช่วงแรกๆข้างในลึกๆของนมเราแต่ว่าตอนนี้คือหายแล้วใช่ใช่นี่นี่นี่ขึ้นเข้ามา
คนคนนี้เป็นหัวอกเดียวกับเนะค่ะ
หัวอกเดียวกันเลยว่าการไม่มีนมเหมือนเป็นความพิการอย่างหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยรู้สึกแย่เท่าไหร่เป็นขนาดคัพบีอยู่แต่พอหลังจากมีลูกสามไม่เข้าใจไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมอยู่ดีๆนมที่มีอยู่ยุบหายเข้าโครงไปหมด
หายได้ไงวะ
จนเหลือแต่หัวนมเรียกเป็นคัพ A ยังไม่ได้เลยดีกว่าทุกข์ใจอยู่หลายปีใส่อะไรสวยๆก็ไม่ได้ใส่เสื้อเกาะอกนี่ลืมไปได้เลยจนตัดสินใจทำหน้าอกตอนนี้ทำมาใหม่ได้ครบหนึ่งปีหลังจากไม่มีคัพ
โอ้ เข้าใจค่ะ
จนตอนนี้กลายเป็นคัพดีขนาด สี่ร้อย ซีซี ใต้กล้ามเนื้อยี่ห้อโมติว่าซึ่งเป็นยี่ห้อที่มีการรับรองว่าไม่มีการเกิดพังผืดแน่นอน
อ่า
แต่ว่าทำที่ออสเตรเลียเห็นแต่ละคนทำมาไม่ถึงสามร้อยแต่ว่าขนาดดูใหญ่มากแต่ถ้าเทียบของเขาเองอะเขาบอกของเขาไม่ได้ใหญ่มากจากประสบการณ์เดียวกันมีใครมีอาการเจ็บหัวนมแล้วยังรู้สึกชาๆนี่ผ่านมาปีนึงแล้วยังไม่หาย
เออเออเออเข้าใจ ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะคะอ่ะมีตอบกลับมีตอบกลับอ่ะ
เออ
มีตอบกลับอะ
มีการตอบกลับ
ทำเหนือหรือใต้คะข้อเสียของการทำนมก็ตรงนี้นี่แหละค่ะบางคนรู้สึกไวกว่าเดิม
อุ้ยดีจัง
บางคนรู้สึกชาไม่มีความรู้สึกเลยก็มีส่วนตัวความรู้สึกที่หัวนมน้อยลงค่ะอาการชาใช้เวลาค่อยๆดีขึ้น
อ้าว
นี่เป็นเวลาเกือบสิบปีแล้ว ชาเหมือนเดิมเด้ ชาในที่นี้เหมือนกับว่ามึงจะไปฉีดหน้าทำโบท็อกอะมันแค่ชาแบบเหมือนครีมทาผิวชา
เอออธิบายดิ
ชาผิวหนัง
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ภายนอกชาแบบไกลๆ
ของกูของกูชาข้างในตอนกูทำนะชาข้างใน
คือไม่ว่าจะเกาอะไรอะ
มันจะรู้สึกแบบ
เหมือนแขนอยู่ไกล
เหมือนเวลาฉีดเราจะถอนฟันอะแล้วหมอฉีดยาชามันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นเว้ยแต่อยู่ข้างในของกูลึก
เออ
มันหนาเว้ย มันรู้สึกหนา
ๆเออมันรู้สึกหนา
จริงจริงๆมันคล้ายๆกับไอ้ที่ยิปบอกว่า
เห็นปะกูบอกแล้วว่ามันหนืดมันมีแรงเฉื่อย
มันเหนื่อย
อ่ะคำถามต่อไปนะคะออกกำลังกายแล้วเจ็บแผลไหมคะทำมาหนึ่งปียังเจ็บแผลที่รักแร้อยู่เลย
เฮ้ยปีหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ของเราอ่ะเขาเขาให้หยุดออกกำลังกายกี่เดือนวะ
หมอกูบอกว่าอย่างน้อยเดือนหนึ่งกูก็เดือนหนึ่งมากกว่านั้นด้วยมากกว่าเดือนหนึ่งกูถึงกลับไปได้
สองวะนี่ก็สอง
ของเราก็ประมาณสองเดือนแต่ว่าตอนนี้แผลเราทำที่รักแร้เหมือนกันตอนนี้เราทำมาเราหายเจ็บตั้งแต่ประมาณเดือนที่หกแล้ว ออกกำลังกายได้ปกติไม่ว่าอะไรก็ตามแต่อยากให้เน้นเรื่องของการออกกำลังกายนิดนึงว่า
อืม
บางทีอะหมอจะไม่ให้ออกส่วนบนปะมันจะทำให้นมเราแข็งขึ้นปะเกี่ยวปะ
เออก็คือตอนที่ทำนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะบอกเทรนเนอร์ตรงๆเลยว่า สวัสดีเราทำนมไม่ต้องเล่นอกเยอะ เพราะอกเราตึงอยู่แล้ว จบเนาะ
เออเหมือนกัน
แล้วส่วนใหญ่ผู้หญิงนะคะที่ทำแรกๆ ก็ถ้าเกิดใส่ชุดออกกำลังกายแล้วมันจะเห็นเป็นลูกแล้วก็ก้มเกิ้มมันเห็น
เสียงอะไรวะ อ๋อเหรอ
กูเลี้ยงนก
อ๋อมันมันโอเค
เราบอกเทรนเนอร์
บางทีมันเบื่อนะเว้ยเวลาคนมองว่าแบบอีนี่ทำไม่ทำทำไม่ทำอ่ะสู้ดีให้มันมาแอบมองให้มันแอบคิดกูบอกเลยว่ากูนมปลอม
เออเออ แบบเราของเราเราก็บอกเถอะ
แป๊บนึงนะ อาหาร ถึงแล้วใช่ไหมคะ
รำคาญ
ขอแป๊บนึงนะ
สำหรับคนที่ถ้าเกิดว่าหนึ่งปียังเจ็บแผลที่รักแร้เนี่ยเราแนะนำให้ปรึกษาหมอว่ะเพราะว่าเราอ่ะไม่เป็นปัญหาตรงนั้นของเราหกเดือนก็หายแล้วอ่ะ
เออถ้าหนึ่งปีแล้วยังเจ็บน่าจะแบบ
มันอาจจะเป็นพังผืดหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่กูทำอ่ะแล้วแผลที่ที่รักแร้อ่ะเขามีวิธีในการดูแลคือกดที่แผลต้องยืดที่แผลเพราะไม่งั้นจะกลายเป็นพังผืดที่จักแร้ด้วยเขาอยากให้รีวิวเสื้อชั้นในรวมถึงซิลิโคนหรือว่าเป็นแผ่นแปะหน้าอกเวลาที่เราใส่ชุดที่มันแบบต้องเปิดหลังจากที่เราทำนม
อ๋อ คือส่วนตัวเป็นคนชอบโนบราอยู่แล้ว
อืม
เออแล้วพอทำนมแล้วมีนมอ่ะแล้วคือนมที่ทำยังไงมันก็จะไม่เหมือนนมธรรมชาติมันจะไม่มีความเหมือนแบบ
ร้อยดึงดังดึงดังดึงดัง
ห้อยคอยสวยงามคือยังไงมันก็จะก็ยังมีความดูเป็นทรงที่คงตัวข้อดีของมันก็มีนะสำหรับกูก็คือกูรู้สึกว่าแบบกูออกไปไหนกูก็คือแปะไอ้แปะที่แปะหัวนมอะ
อืม
ที่เป็นเจลอะแล้วก็ใส่เสื้อได้
เออ
งั้นเนว่าคนที่ทำหน้าอกก็คือก็ใส่เสื้อในที่ไม่มีฟองน้ำดีกว่า
เลย
มีโครงได้ปะ
ไม่แนะนำของหมอเนกบอกว่าไม่ต้องมีโครง
อืม หมอเราก็ไม่แนะนำให้มีโครงแต่ว่าปกติก็จะเป็นมีที่แปะหัวนมซึ่งมีสองแบบแปะหัวนมแบบแรกมันจะเป็นแปะหัวนมที่มันจะเป็นแบบหนาๆหน่อยอะกับแบบที่กูใช้ตอนนี้ที่กูให้มึงดู
อืม อันไหนแบบไหน
ดึงออกมาได้เลยเหรอ
<laughs>
พีคไปหยุดหยุด
แบบซิลิโคนที่มันบางๆแล้วก็
ซิลิโคน มีกาวปะ
หนาแบบนี้มีกาว
บ้านใหญ่งั้นเลย
ไม่มันจะครอบคลุมตรงนี้ไงไม่ไม่เห็นขอบนึกออกปะมันจะเป็นแบบนั้น
เออก็ดี ใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดมีแค่ตรงนี้แล้วบางทีมันก็เห็นเป็นแบบสองชั้น
ชุดที่เป็นเป็นขอบนวดนมเท่าไหร่ก็ไม่นิ่มหรอคะแล้วจับไปแล้วมันเหมือนอะไรคะพี่
กับใจแล้วมันเหมือนลูกโป่งน้ำ
เออเหมือนลูกโป่ง feel แบบปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ดแบบเปรี้ยวเปรี้ยว
แน่นๆหน่อย เออมันดิ้นไปดิ้นมาได้
ว่านมธรรมชาติมันจะเป็นเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนเวลาดินน้ำมันอ่ะมันจะแบบ เหมือนเวลานวดแป้งอะค่ะ
เออเออ
อันนั้นอะคือนม
เออเออเออ
เออ
ธรรมชาติแต่นมลูกโป่งน้ำคือนมปลอม
เหมือนเป็น
เคลื่อนที่ได้
คือเราจับทางเนี้ยแม่งก็ดันไปทางนี้พอจับนี้แม่งก็ดิ่นมาทางนี้ก็คือลูกโป่งน้ำต้องแดงต้องแดง
เออใช่ใช่ใช่
เออใช่คือนวดเท่าไหร่ถามว่านิ่มไหมต้องนวดนานมากๆกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันแต่ก็ยากเช่นกัน
นวดมาสิบปีแล้วก็เหมือนเดิมอะลูกโป่งก็ลูกโป่งอะ
ใช่มันก็เหมือนเดิม
เฮ้ยแต่นิ่มยังไงก็ก็ไม่นิ่มเหมือนนมจริงค่ะ
ก็ไม่เหมือนนมจริงสามคนทำในไทยหรือเปล่าคะ
ไทย
ใช่ค่ะไทยค่ะ
ทำไมทั้งสามคนทำในไทยนะคะอันนี้ไม่น่าเกี่ยวเนทเป็นคนในหรือนอกวงการคะ
ค่ะ
ในหรือนอกวะนอกนอกในในเหรอ
นอกในในคำถามนี้ไม่นะอ่ะคำถามต่อมาเลยดีกว่า
<laughs> เฮ้ยแต่มีคนอยากรู้เยอะ
เออ
ก็คือกูเริ่มจากแบบจะเคยแสดงบ้างตอนเด็กๆแล้วก็ไปเรียนเมืองนอกแล้วก็กลับมาแต่ด้วยความมีเพื่อนในวงการเยอะแล้วก็ยังมีการเป็นพิธีกรก็เลยเจอดารงดารา
มันดู
ก็คือเหมือนครึ่งครึ่ง
เยอะ ครึ่งครึ่งเนาะ
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
จริงๆก็คือพิธีกรอ่ะ
งั้นกูว่ามึงเป็นคนในวงการแหละเพราะว่าถ้าทำงานในอะไรที่อยู่ใน
เออใช
ถูกในเออ
นี้ก็คือเป็นคนใน
่
entertainment ใช่หมด
วงการโอเค
คำถามต่อมาคือแต่ละคนทุนเดิมมีเท่าไหร่คะพี่เรานะคะตอนนั้นมี A เจ็ดสิบห้าแต่มีเนื้อ
minus A แต่มีเนิน
บี เจ็ดสิบค่ะ
บี เจ็ดสิบ นะคะ
อีดอกบอกแล้วอย่าทำดีมากอันเนี้ย
ใช่จริง
ไม่แต่ว่ามันเป็น
บีเออนี่ก็บีเจ็ดห้า
บีเจ็ดสิบ ที่พอตอนนั้นที่ผอมลงเพราะออกกำลังกายแล้วอะมันไม่เต็มคับแล้วนะ
เหมือนกันของเราไม่เต็มคับ
คือมันใส่อันเดิมแล้วมันมันมี
เราใส่บีได้เหมือนกัน
มันมีร่องเหรียญบาทอะมึง อธิบายอะไรได้ละเอียดแล้วก็เห็นภาพมากอีดอกตั้งแต่สารเคมีโมเมนตัมอะไรของมันละ
สารเคมี
แล้วก็ต่อมาเป็นแป้งนวดกูงง
ถูก
อ่ะพี่ขาหนูอยากจะแก้พี่มีโรงพยาบาลแนะนำและราคาไหมโรงพยาบาลเนี่ยเราจะบอกเลยว่าถ้าอยากแก้ให้ไปหาให้ไปปรึกษาเองดีกว่าเพราะว่าเราอ่ะแนะนำไม่ได้จริงๆว่าเปิดคลินิกไหนจะดีคลินิกไหนจะไม่ดีอาจจะถูกไม่ถูกแต่ราคามันประมาณเท่าไหร่วันนี้ที่ตอนนั้นแบบที่เราเราปรึกษา
จริง แสนห้าสติลตอนนี้ที่เราไปไปร้านใหม่
แสนห้าใช่ไหม เออเออเออแสนห้า
ก็แสนห้า ร้านใหม่ยังยังไม่ได้ทำนะคะ
แสนห้า
กูไม่มีความรู้เรื่องการแก้เลยแต่ว่าเท่าที่รู้ส่วนใหญ่การแก้ศัลยกรรมอะแพงกว่าการเอาเข้าอยู่แล้ว
เอาเข้าอยู่แล้วถูกค่ะเพราะฉะนั้นก็คือแนะนำให้ไปปรึกษาหมอนะคะแต่ราคาอาจจะอยู่ที่เป็นแตะแสนแน่นอนเราต้องบอกว่าแตะแสนแน่นอนนะจ๊ะขึ้นอยู่กับซิลิโคนด้วยล็อกสามของเรานะคะเคล็ดลับก่อนไปทะเลพี่เนค่ะเวล่าซื้อเครื่องมาเองหรือว่าพี่เนไปทำที่คลินิกคะ
อืม ทำที่คลินิกขายเครื่องตัวเองดีเลย
คือเวล่าน้องมันต้องนอนอย่างนี้มันต้องนอนอย่างนี้แล้วก็จุ๊บจุ๊บจุ๊บทำเองไม่ได้
กูทำ <laughs> เครื่องเราเป็นล้านแน่เลยหลายล้าน
มันน่าจะแพงไว้เถอะ
แล้วก็ต้องทำหลายครั้งเหมือนกันเนาะด้วย
เอ้ยจริงๆเขาบอกให้ทำสองอาทิตย์ครั้งเพื่อความเรียบของขา
สองอาทิตย์นะคะ แต่พอทำเสร็จปุ๊บขามันจะร้อนเผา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 เนี่ย
ชอบมากเลยอ่ะ
นมเต้าที่สามทำยังไงให้หายคะพี่
ยังไม่หายตลกเรื่องนี้คือเป็นเรื่องเครียดที่จริงๆแล้วยังเครียดอยู่มีคน
ทำไมอ่ะเล่าสิ
inbox มาจริงๆว่าพี่เนกคะหนูเคยมีนมเต้าที่สามที่สี่อย่างพี่แล้วหนูไปเอาออกมาแล้วค่ะที่โรงพยาบาลเชียงใหม่น้องไม่ได้เชียงใหม่
อ๋อ
แล้วเขาเขาบอกว่าทุกครั้งที่มีประจำเดือนน้องนมตรงนั้นก็ใหญ่ขึ้นด้วยเจ็บไปด้วยปวดไปด้วยเขาเลยไปปรึกษาหมอจากความอ้างอิงของน้องบอกซึ่งกูโทรคุยกับน้องเลย
จริงเหรอวะ
<laughs> ฮะจริงๆกูบอกน้องขอเบอร์หน่อย น้องเขาบอกว่าเราอ่ะเป็นเหมือนเพศแม่ที่บางทีเราเกิดมามีนมมันก็คล้ายนมแมวที่มันมีหลายๆเต้าอ่ะมันก็เป็นไปได้ว่าเรามีเชื้อนมอยู่ตรงเต้าพวกนี้ด้วย
หรอ
คนบางคนท้องมีน้ำนมออกจากเต้าที่สามเต้าที่สี่ ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ได้ไปหาหมอจริงก็เลยยังไม่แน่ใจว่ายังไงเขาบอกว่าตัดออกได้แล้วน้องส่งรูป before after มาด้วยมึงแล้วคือเขามีเหมือนกูเดะแล้วเขาบอกว่าพี่เนพี่เนช่วยสังเกตดีๆหน่อยได้ไหมคะว่าตกลงจักรแลของพี่เนอ่ะมีหัวนมอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย
มีมีไหม
ไม่มีไม่แต่กูไม่มีไม่แต่น้องเขาบอกว่าน้องเขาปวดด้วยป่ะตอนที่เขาเป็นอ่ะ
ก็ ปวด
ใช่ไหมแต่ของมึงไม่ปวดป่ะ
เออแต่เนกำลังคิดว่าถ้าเกิดเนจะแก้นมแล้วค่อยตัดทีเดียวเขาก็ทำแต่นมซึ่งก็จะมีรอยแผลเป็นเหมือนคนทำนมอะตัดไขมันออกได้อะแล้วเนก็เลยไปอ่านดูเขาว่าน่าจะมีการดูดไขมันได้ตัดออกได้และออกกำลังกายท่าจักก้าได้
เขา ตัดไขมันออก อ๋อคืออาจจะต้องช่วยกันหลายๆอัน
เออแต่ว่าเนก็มีวิธีก็คือเนี่ยใส่เสื้อตัวใหญ่ไปซาก็ไม่เป็นไรหรือใส่สายเดี่ยวที่มันปิด
แต่จริงๆถ้าไม่สนใจก็ก็ช่างแม่งเหอะก็ใส่อะไรก็ใส่ได้อะเนาะ
กำลัง อืม
ใช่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 แล้วก็ใช้แอปลบเอา
จริงๆแล้วเนก็เลยคิดว่า
อย่า
แม่ออน
เอออย่า
เลย
ก็เครียดว่าแบบกลัวมันต้องวางยาสลบ
เลย ถ้าจะทำนมแล้วตัดออกเห็นด้วย
เออคือถ้าเนจะต้องสลบทีเดียวเพื่อเอาจักรแลออกก็ก็อาจจะ
ทำเออทำไปเลยอยากให้สอนโพสท่าถ่ายรูป
เยอะนิดนึง อันนี้อยากทำเป็นคลิปเลย
อันเนี้ยเดี๋ยวเราทำเป็นคลิปให้ดูเลยดีกว่าเพราะว่าแต่ละคน
อันเนี้ยเดี๋ยวต้องทำเป็นคลิปจริงจัง
เพราะว่าแต่ละคนอ่ะมีสิ่งที่ ไม่สวยต่างกัน
ใช่
อย่างเรามีขาที่เราจะต้องมีวิธีการโพสคนละแบบอะไรเงี้ย ไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราทำให้ดูเลยจ้ะ
พวกเราจริงจังกับการถ่ายรูปมากนะคะ
ถูกค่ะ ลิปของพี่แต่ละคนใช้สีอะไรกันคะเป็นคำถามที่คนถามเยอะมากใช้ เอ่อโรซี่สีเชอรี่เป็นสีที่ชอบกับ Tom Ford นะคะ
จำอะไรไม่ได้เลย
เอาเป็นว่าเลือกสีที่เหมาะกับโทนผิวอย่างเราอะใช้สีนี้ไม่ได้เพราะเนชอบทาสีชมพูกูใช้ไม่ได้เลย
เออเนชอบทาชมพูเราแบบ
แต่กูก็ดำเท่าหรือกู
ไม่แต่มึงทาแล้วมันรอดอ่ะ
ใช่แต่กูทาแบบแล้วมันไม่รอดเพราะกูดำแบบ
เออปลายจะติด
มึงไม่ดำนะเว้ย
ดอกกูต้องเป็นโทนส้มแต่ว่ากูกูซีดแบบหยิบไม่ได้เลย
ส้ม เออเราชอบ เออกูชอบทาแบบนูดน้ำตาลที่มีส้มปนนิดนึงแต่ส้มสดใสทาไม่ได้ตายเหมือนกัน
อืม
เออเพราะฉะนั้นก็เลือกให้เหมาะกับสีผิว มือถือที่พี่ใช้ถ่ายรูปใช้รุ่นอะไรกันคะสวยมากๆค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
iPhone
iPhone
iPhone ก็คือรายการที่พวกเราถ่ายก็
iPhone
iPhone แล้วก็กล้องเล็กๆที่พี่เนทชอบ
iPhone
เออเขาถามอันนั้นด้วย
ถือ Osmo ค่ะเป็นกล้องกันสั่น
เออ Osmo พี่คะกลีบอูฐทำยังไงถึงจะหายไป ว่าบางคำถามสามารถเป็นส่งเป็น message มาให้เราได้นะ ในแฟนเพจของเราเราตอบให้
เอ่อ ของเนทก็คือ
หมายถึงคำถามที่ดูแบบ
สุ่มเสี่ยง
Public ไม่ได้ใช่ไหม่
ใช ใช่ใช่
คือความน่ารักคือสองคนนี้ตอบจริงนะ สองคนนี้นั่งพิมพ์จริงค่ะทุกคน พี่เนทได้แต่อ่านแล้วก็งงๆ เอ๊ะกีบอูฐยังไงนะ แต่ว่าปายตอบยาวแล้วอีดอกนึกว่าคุยเล่นกับเพื่อน
ใช่ ไม่เพราะว่ากูเป็นคนมีปัญหากลีบอูฐจริง ๆ มึงเยอะมาก เคยถ่ายรูปคู่กับอีฟอะในชุดว่ายน้ำของมันอะแล้วกูก็ส่งไปเข้าไปในกลุ่ม
ต้อง Photoshop
แล้วพี่จ๋าแม่งวงมาว่าตรงนี้น่าจะไม่ผ่านจ้ะ
พี่จ๋าวง
คือมันเป็นกลีบอูฐมึงวิธีการของพวกเราคือเราจะช่วยกันดูตั้งแต่ตอนเริ่มถ่ายเนี้ยถ้าเกิดว่ารูปไหนหน้ามึงเสือกสวยสับแล้วมึงอยากได้รูปนี้จริงๆ
อืม อืม
กูแนะนำให้มึงเข้าไปในแอปชื่อ Facetune กด smooth แล้วค่อยๆไล่
smooth อูฐได้
smooth อูฐได้ smooth อูฐได้จริงๆ smooth อูฐเสร็จ smoother ได้ให้มันอูฐมันหายไปเลย
หรอ
จริงๆส่งรูปมาเดี๋ยว
หรือว่าใครที่ smooth อูฐไม่ได้เลย
smooth อูฐให้ พูดจริงๆ รวมถึงก้นลาย
ไม่ไหวแล้วอะ
smooth ได้หมด
คอมเมนต์กันมานะคะว่าถ้าเกิดใครอยากให้เราทำคลิปนี้ให้พี่ปายสอนแอปพลิเคชันแต่งรูป
แต่งรูป
เดี๋ยวเราจะมี guest อีกคนนึงที่น่าจะรู้เรื่องการแต่งตกแต่งกลีบอูฐได้ดี
อีบ้า กูลบรองเท้าแตะให้เพื่อนด้วยสอนแต่งรูปจริงๆ ผอมสวยสูงมา แต่ถ้าอยากแต่งสีไปทางนี้
ไม่อ่ะงั้นสำหรับคนที่แอปพลิเคชันไม่เก่งมากนะคะกูก็แค่ใส่ชุดว่ายน้ำที่ไม่ได้รัดเกินไป
โคตรเซ็ง
เออเออเออ
นะ แล้วก็กางเกงอะว่าถ้าเกิดเป็นร้านที่เราต่อรองได้ก็คือพี่ของกางเกงไซส์ M หน่อยแบบ คือไม่ไม่ต้องรัดตรงนี้อะ
ไม่ต้องรัดเกินเฮ้ยกางเกงออกกำลังกายกูเป็นนะเว้ยหนักมาก
เออ
อืม
สมมติถ้าเกิดว่าเราโพสแบบเอียงขาไปอย่างเงี้ยคือตรงเนี้ยแน่นอนมันเสี่ยงที่จะเห็นอยู่แล้วก็บางทีเราก็ต้องแบบช่วยดูหลีกเลี่ยงถ้าโพสบิดขึ้นไปอีกนิดนึงอะไรเงี้ยช่วยได้
ส่วนใหญ่สีอ่อนอะมันเห็นชัดเนาะ
อืม
อืมถ้าใส่
อืมใช่ค่ะ
ท่อนล่างสีเข้มมันจะไม่ค่อยเห็นก็เวลาที่ข้างล่างสีอ่อนแล้วถ่ายรูปแล้วเห็นหรือชอบก็
อืม
crop
ขอบออก
เพราะว่ากูไม่ได้มีความสามารถในการ smooth กลีบเหมือนมึง
สมมติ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 
สมมติ คนถามเยอะที่สุดคือพี่คะสักคิ้วกันที่ไหน
อ๋อ
อ๋อ พูดได้นะไม่ติดเลยอะแต่ว่าสักแพงมากเลยอะคือ
สปอนให้หน่อยได้ปะ สปอนพวกเรา
เราเสียเงินทำกันหมดเว้ยคือคือคือ
ทุกคนใช่
กูกูไม่เอา
งั้นมึงก็พูดได้สิ
ใช่ของเรานะคะทำกับพี่โอม Secret Om ซึ่ง
Secret Om ดังมากกว่านี้
คนทำเยอะมากแล้วก็จองข้ามปีทำดีแล้วก็แบบเป็นธรรมชาติมากคือเขาไม่ได้บอกให้รีวิวให้เราก็ลงให้จนเขาบอกว่าเออยิปไม่ต้องรีวิวให้พี่แล้วเพราะว่าพี่คิวไม่ได้คือมันคือเขาแน่นมากจริงๆแต่เราชอบเราชอบงานเขามันมันดูแบบ
เต็ม
อืม
มันเบาๆเป็นธรรมชาติ
เออดีว่ะไป Secret O ก็จบอ่ะของเนทำ
เอออันนี้ดี
Flintstone โดยการหาแบบมั่วซั่วเลย จาก
คริสโตนก็ดัง
จาก ไอ จี feed ที่ขึ้นมาแล้วก็เป็นคิวที่แบบเราชอบ คือเนว่าดูคิวที่เราชอบเนาะแล้วก็ทำแต่ทำทำแพงมากเลยอะ
สปอนเราเหอะ
อยากทำฟรีแล้วอะ
บอกราคาไหมของเรา
อ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
เกือบหมื่นปะ
ของกูขอไม่บอกเพราะว่าคิ้วกูอ่ะมันแอบเบี้ยวนิดนึง ไม่นิด เพราะฉะนั้นอย่าไป
บ้าคิวมึงเป๊ะจะตายปะ
มันแต่ง
กูเขียนไงเนี่ยเขียนเองล้วนๆเราไปแว็กคิ้วก่อนที่ร้านชื่อดังในห้าง
อ๋อ
เออ
เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเขาเขียนคิ้วนานมากมึงสี่สิบนาทีเขาบอกว่าเออเออมันมันจะเอียงเอียงนิดนึงอะค่ะคุณปายเดี๋ยวเราให้ดูแล้วกูถามไม่ค่ะขอดูเลยกูก็คิดว่าแบบอ่ะมันไม่เท่ากันหรืออะไรเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมึง กูก็เลยไม่เป็นไรค่ะงานพี่ไม่ต้องแว็กแล้วเดี๋ยวกูกลับบ้านไปแล้วกูเขียนเองเสร็จปุ๊บก็เลยไปสักคิ้วกูเลยรู้ว่ากูมีปัญหาด้านกล้ามเนื้อคิ้วจริงๆ
เออ จริงเหรอ
คือกล้ามเนื้อด้านขวาเหมือนมันยกถ้าเรานอนอะเวลาเขาสักคิ้วเขาจะให้เรานอนใช่ปะ
อืมอืม
มันจะมองไม่เห็นเว้ยแสดงอารมณ์ทางหน้าคิ้วกูจะมันจะแบบยกขึ้นข้างหนึ่งแล้วกล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันจะแบบเยอะอะเพราะฉะนั้น
ไม่เท่ากัน
อ๋อ
คือกูก็เลยจะต้องแบบ เหมือนแต่งเพิ่มอยู่แล้วอย่างนี้
อย่างนั้นเขาก็ไม่ได้ผิดที่เขาเสมอไปนะ
ก็ผิดที่คิ้วกูด้วย
ผิดที่ <laughs> ใช่
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วคอมเมนต์ที่ได้มาแล้วซึ่งพวกเราดีใจที่สุดและบอกตรงๆว่าทำให้พวกเราเหมือนมีกำลังใจ
ใช่
คือเรารู้สึกว่าแบบเออมันเหมือนมีกำลังใจให้เราทำต่อ
ใช
ใช
ใ
่แล้ว
่
ช่
ก็แบบเหมือนกับทุกทุกอันอะพวกเราอ่านจริงๆแล้วมันก็น่ารักทุกๆอันชอบมาก
ใช่ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือทุกคนคอมเมนต์ว่ามัน real มากและพวกเราก็ real จริงๆว่าไม่มีความเสแสร้งไม่เหมือนมีความเป็นดาราเลยทุกแบบนี่แล้วทุกทุกอย่างก็มุกโป๋งชึงแบบ
ใช่ค่ะ
<laughs> มีแต่คนขำอ่ะเขาฉีดอะไรนะกูโคสแบบมันน้ำตาล เออคือเนก็จะมีความเอ๋อในแบบเนแล้วก็ทุกคนก็เป็นอย่างนี้จริงๆ
ไม่คือมันตลกตรงที่ว่าคือคือมันเป็นคนอย่างนี้จริงๆอะแล้วแบบเออ
อะไรยังไงก็คอมเมนต์มานะคะเพราะพวกเราอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆมีคำถามอะไรก็ได้เผื่อพวกเราจะมาตอบให้เรื่อยๆ
เอ้ย เดี๋ยวก่อน แล้วในเฟซอ่ะสนุกนะเวลาเขาเล่นว่าใครเป็นเนะเป็นยิปหรือเป็นป้ายอ่ะแล้ว
กูต้องเป็นปลายป้าอย่างเงี้ย
ไม่แล้วเขาก็คอมเมนต์กันเองอ่ะ
แล้วก็มีแบบว่ามึงก็ไปฝึก skill แบบนี้มานะเว้ยแล้วบอกว่าเดี๋ยวกูถ่ายให้มึงสองร้อยรูปมึงก็สวยสักรูปแล้ววะ
เออแล้วเขาก็จะแบบ ใช่ได้เลยแหละยิปอ่ะงั้นก็เป็นยิปนะเฮ้ยสนุกคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะขอบคุณค่
น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
ะ ว่าหรือเปล่ามาก
นอนเฉยๆมากอะ